มติว่าเรามีพอร์ตกองทุนอยู่5ใบใช่ไหม
อืม
เรามีพอร์ตกองทุนอยู่5ใบ
อืม
การที่กองทุน My Forex Fund เนี่ยประกาศหลังวันที่11เนี่ยพบกันอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะพบกันหรือเปล่านะแต่ว่ามันในฝ้าของตัวเทรดเดอร์เนี่ยเรามองเรื่องผลกระทบเนาะก็ถือว่าพอร์ตเนี่ยติดลบไปไอ้หายไปเท่าไหร่ 30% ของผมมาหายไป 30%
อืม
ต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนตัวเป็นคนที่มีความเชื่อเรื่องกองทุนนะ นี่โหเริ่มมีคนเปิดประเด็นแล้วเดี๋ยวเล่าก่อนเลยดีกว่า
ใช่ครับ <laughs> ไม่ได้อัปเดตละมาเล่ากันมา
คือเราต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่า คือผมเนี่ยเข้าใจเรื่องโมเดลของกองทุนอยู่แล้วคือผมมาเข้าใจเรื่องโมเดลกองทุนเรื่องนึงนั่นก็คือตัวของกองทุนน่ะถ้ายังไง cash flow in กับ cash flow out คือเงินค่าสมัครสอบกับเงินที่ pay out ออกไปเนี่ยเงิน cash flow in เนี่ยมันมากกว่า cash flow out เมื่อไหร่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกองทุนก็ยังอยู่ได้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็อย่าลืมว่าคนส่วนใหญ่ใน90คนส่วนใหญ่ 90% ในตลาดขาดทุน แต่ไอคน 10% เนี่ยมันกลับได้ leverage 100 เท่าของเงินทุนไง <laughs> เพราะฉะนั้นสัดส่วนของคนได้กำไรมันก็ได้เยอะอันนี้คือข้อที่1แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าใช้คำว่า
ใช่
make sense น่ะ คำว่า make sense น่ะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้ากองทุนนั้นน่ะ มีขาเข้าที่เยอะมากๆมากกว่าขาออก แต่ว่าด้วยความที่ช่อง Elite Trading Club เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้มีโอกาสรู้จักผมผ่าน YouTube เนี่ยจะเห็นว่าโหอาจารย์เอิร์ธเนี่ย สอบใบกองทุนเนี่ย5ใบเลย เคยตั้งคำถามไหมว่าทำไมผมถึงสอบ5ใบ มันเป็นเพราะเรื่องราวเดียวเลยคือเราไม่มีทางมั่นใจอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเช่นถ้าเราเป็นเทรดเดอร์เนี่ยเรายังไม่เทรดสินค้าเดียวเลยบางคนก็เทรดทองเทรด NU เทรด EU เทรด UJ เทรด UCAD เทรด UCHF เทรดทุก asset ถูกป่ะมันคือหลักการขั้นพื้นฐานในฐานะเทรดเดอร์และ investor คือการกระจายความเสี่ยง เราก็คิดว่าสักวันหนึ่งงานเลี้ยงแม่งก็ต้องมีวันเลิกลาแหละแต่ว่า
อืม
ก็ไม่ได้คิดไงว่าไอ้งานเลี้ยงที่มันมีวันเลิกลาเนี่ยมันเป็นกองทุนอันดับ2 ของโลก
กองใหญ่เลยนะเออถือว่ากองใหญ่เลยนะไปก่อนเนี่ย
สมมติว่าถ้าสมมติว่ากองทุนอย่างเช่นกองทุนที่ผมว่าคนไทยไม่ค่อยนิยมอ่ะเอาเป็น E8 ก่อนผมว่า E8 ไม่ค่อยมีคนนิยมในไทยอ่ะไม่ยังเทมาบอกเลยอ่ะว่ามันไม่ได้รับผลกระทบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะ
อ่าเออใช่
แล้วก็จัดโปรโมชั่น
เออ
discount ลด 20% คือแบบ
เออ
โอ้โหคือเราก็รู้สึกว่า
อืม
โอเคเราก็รู้สึกว่า มันก็เป็นเรื่องที่ตลกดีแต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะอันนี้กำลังติดลบเลย 9% เฟส 2สุดท้ายก็โดนยึดพอร์ตเอาเป็นว่าไม่เป็นไรแล้วกัน
รู้เรื่องฮะ
ขอมองว่ากองทุนอื่นจะได้รับผลกระทบหลังจากนี้ไหมจริงๆจริงๆต้องบอกก่อนว่า มองในภาพเล็กก่อนในภาพประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยน่าจะมีปัญหาเรื่องของความเชื่อมั่นในเรื่องของ Prop Trade อยู่แล้วแต่ว่าถ้ามองในสเกลของ global นะฮะเราต้องใช้คำว่าสเกลของ global เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้ทำงานแค่ในประเทศไทยไงก็คือทำงานในฝั่งของ global ด้วยถ้าเรามองในสเกลของ global เนี่ยเราค่อนข้างมีความคิดว่า ไม่ค่อยได้รับผลกระทบนะ คำถามคือทำไมเราถึงพูดแบบนั้นเพราะ ว่าคนต่างประเทศอ่ะเขาโอเคกับการเทรดโบรกเกอร์ที่เป็น B book อยู่แล้วตราบใดที่มันสามารถทำให้เขาได้เงิน
มันยังจ่ายตังค์ใช่ตราบใดที่ยังถอนได้ก็คือเขาก็โอเคถูกไหม
ถูกป่ะ ใช่คนไทยถ้าเป็นคนไทยเนี่ยคนไทยจะโฟกัสเรื่องของลายเส้นถูกไหม
อืม
คนไทยจะโฟกัสเรื่องของลายเส้นแต่ว่าในมุมมองของสเกลระดับโลกเนี่ยเขาไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ในพอร์ตจริงคนต่างประเทศบางทีเทรดบีเลย
อืม
ถูกไหม
ใช่
เพียงแค่ว่าเขาขอให้ได้เงินอ่ะได้เงินเร็วอะไรเงี้ย
ถอนได้อะไรอย่างเงี้ยถอนเร็ว
มัน ถอนได้อะไรเงี้ย
เออ
ถอนเร็วอะไรเงี้ยเขาก็จะยังเทรดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามคือก็อาจจะมีการได้รับผลกระทบบางส่วนแต่ว่า
ใช่
ถ้าเกิดว่าเขาบริหารจัดการไม่ดีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ก็อาจจะทำให้อุตสาหกรรมนี้เหลือ player ที่อยู่ในตลาดไม่กี่ราย เพราะฉะนั้นมันหมายความว่าเราสามารถที่จะสอบกองทุนได้ปกติเพราะมันคือการลงทุน
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเกิดว่าเราสอบผ่านแล้วเราถอนกำไรเราถอนทุนคืน เราก็ไม่มีความเสี่ยงแล้วไง
อืม
ถูกไหมแต่ถ้าถามว่าให้เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะมีพอร์ตล้านเหรียญ2ล้านเหรียญแบบเมื่อก่อนมันคงไม่ใช่แล้วล่ะ
ใช่ครับ ใช่เท่าที่ดูก็คือต้องแบบ
มันคง
อ่ะเราอยู่กองนี้เราเล่นเกมตามเกมเขาแล้วเราก็ถอนเงินออกมาให้เราไม่ขาดทุน
ใช่ใช่
เออ
ใช่แล้วก็แบ่งเงินมาใน
มา ในพอร์ตส่วนตัวก็ได้
พอร์ตส่วนตัวได้นะครับซึ่งเรามี
อืม
Broker Connect นะครับเป็นสปอนเซอร์นะครับก็เปิดพอร์ตกับ
ครับ
Broker Connect ผ่าน Elite Trading Club จะได้รับห้อง Signal ทองฟรีนะฮะ นะครับวันนี้ขอทุกเม็ดนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่กำลังจะบอกคืออ่ะแล้วเราลองมาดูประเด็นของตัว
<chuckles> อืม
MFF ที่เขา ประกาศกันสักนิดนึงนะ บอสมีประกาศปะ
อืมไม่ได้เตรียมไว้เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ไม่ได้เตรียมไว้ใช่ป่ะ ผมก็ไม่มั่นใจผมก็ไม่ได้เตรียมไว้เหมือนกันอ่ะเขียนไปว่า MFF ก็ได้ เอาอะไรก็ได้แล้วก็ให้บอส share screen นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูข้อมูลอ่ะ ในภาพนี้เขาพูดว่าอะไรอะครับอ่ะเขาพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อ่ะ ก็ ใช่
อ่ะ
อ่าฮะ
ให้อาจารย์บอสพูด
ก็คือเหมือนแบบว่า มัน พูดในทำนองว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายที่ประเทศแคนาดา ซึ่งเขาก็มองว่า
ครับ
กฎหมายตัวเนี้ย มันยังต้องรอนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าทางศาลของทาง ของแคนาดานะครับเขาบล็อกบัญชีของ My Forex Fund ทำให้รายการทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถทำได้แล้ว ผมติดใจอยู่ตรงคำหนึ่งก็คือเหมือนมันบอกว่าเหมือนไม่ได้รับการแจ้งเตือนล่วงหน้าแต่ว่ามันปิดทันทีในวันที่1ผมว่ามันแปลกๆไอ้ตรงเนี้ยมันมีกลิ่นทะแม่งทะแม่ง <chuckles> ใช่มีกลิ่นทะแม่งทะแม่ง
เอาเป็นว่าหนึ่งคือไม่ประกาศก่อน
ใช่ ทั้งที่โดยปกติแล้วอะทางศาลอะไรเงี้ยเขามีคำสั่งล่วงหน้าก่อนอยู่แล้วนะครับเดือน2เดือน3เดือนเขามีก่อนอยู่แล้ว
โอเค
นะครับแล้วก็อันนี้เขาก็มายืดเวลาอีกว่าเราจะได้รับคำตอบทั้งหมดเมื่อถึงวันที่11กันยายนนี้
โอเค
เหมือนจะยืดเวลาอีก10วันอย่างเงี้ย ประมาณเชิงว่าแบบเหมือนกับทำให้เทรดเดอร์เนี่ยไม่ต้องกังวลใจนะกับเรื่องที่เกิดขึ้นประมาณนี้ฮะ
โอเค
ที่จับใจความได้ฮะ
โอเคอ่ะเราลึกไปสักนิดนึงนะเขาบอกว่าคุณรู้ป่าวว่าในอุตสาหกรรมเทรดเดอร์เนี่ยเคยมีพี่ท่านหนึ่งเขาพูดไว้นะคนนี้เขาชื่อว่าพี่ต้านมัดเล่กรุ๊ปเขาพูดประโยคนึงว่าความเสี่ยงของเทรดเดอร์บางครั้งไม่ใช่ technical กับ setup การเทรด แต่บางครั้งมันคือเรื่องของ
อืม
regulator จากสิ่งที่เราไม่สามารถ control ได้นั่นคือ regulator จากภาครัฐนะครับ <laughs> ซึ่งเหตุการณ์นี้มันถือว่า ก็นึกย้อนคำนั้นแหละแต่ว่าด้วยความที่ช่อง
อืม
Elite Trading Club เนี่ยมันเป็นช่องที่เราเชื่อเรื่องของความที่ทุกคนเป็นเทรดเดอร์ที่มีคุณภาพนะเราน่าจะกระจายความเสี่ยงกันได้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ในข้อมูลเขาบอกว่าเขาโดน regulate ของ CFTC อันนี้บอลรู้ไหม
อือฮึ
ก็คือ Commodity Future Trading Commission ก็คือเป็นเหมือนกับ สถาบันในการดูเรื่องของ regulate สำหรับการเทรดสินค้า future และก็สินค้าประเภทของ derivative หรือว่าสินค้าที่เป็น leverage ซึ่งเขาเนี่ยกล่าวหาตัว
ใช่
My Forex Fund ว่า ชักชวนคนเล่นสินค้า leverage ชักชวนรายย่อยเล่นสินค้า leverage
ทำนองว่าเปิดโบรกเองอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราก็ไม่ confirm ว่าเอกสารเนี้ยมันจริงหรือไม่จริงต่อให้มันจริงแต่ว่า เรากลับไม่ได้ตีความว่า เรากลับไม่ได้ตีความว่ากลตโยนเหตุการณ์เนี้ยเรากลับตีความโดยส่วนตัวในฝ้าของผมผมกลับตีความว่า My Forex Fund เนี่ยอาจจะมีเรื่องของ financial structure ข้างในหรือเปล่า
อือฮึ
อ่ะ
อาจจะมีปัญหาในเรื่องของโครงสร้างการเงินที่ภายใน
นึก เออคงอ่ะอย่างเช่นอาจารย์บอสเนี่ยอาจารย์บอสเป็นกองทุนอาจารย์บอสเนี่ยที่ไลฟ์กับผมทุกสัปดาห์เนี่ยอาจารย์บอสก็ทำหน้าที่เป็นดูแลงานในส่วนของ
อา
liquid provider เนาะขอ
อืม
งโบรกเกอร์ทองคำใช่ไหม
อืม
ซึ่งเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่า มันบางทีมันอาจจะเกิดจาก financial structure ข้างในอีกทีหนึ่งด้วยก็ได้นะ
อือฮึ
ถูกไหมถูกไหมอ่ะแล้ว
ก็คือเหมือนไม่งั้นกลตเขาเปิดมา3 2 3 3 4ปีเนี่ยที่ My Forex Fund เนี่ยทำไมกลตไม่เล่นตั้งแต่ปีแรกๆล่ะ
เออ
เออแล้วมาเล่นในช่วงตอนนี้
นั่นแหละแล้วก็ ใช่ใช่ใช่แล้วมันมีสิ่งหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่ามันทะแม่งทะแม่งตั้งแต่แรกนั่นก็คือการ วิเคราะห์เราเป็นนักธุรกิจกันเนาะเราลองมาฝึกวิเคราะห์ดู
อืม
การที่กองทุนกองทุนหนึ่งเนี่ย ประกาศว่าไม่มี limit ในการสอบเนี่ย คำถามเลยคือ มันเป็นข้อดีหรือมันเป็นข้อเสีย ในมุมมองของเจ้าของธุรกิจ ไม่ใช่มุมมองของเทรดเดอร์
เทรดเดอร์อืม
เออ
ก็ถ้าวิเคราะห์ดีๆอ่ะ มันเป็นข้อเสียนะเพราะว่าเราต้องยอมเชือดตัวเองเพื่อที่จะแข่งกับคู่แข่ง ถูกไหม
อืม
เออ
ครับ
ก็คือเหมือนแบบต้องเอาข้อได้เปรียบมาดึงส่วนแบ่งการตลาดของเทรดเดอร์ที่จะมาเทรด
อืม อืม
แล้วเมื่อแบบพอมันดึงส่วนแบ่งมาปุ๊บแล้ว อาจจะมีเรื่องด้วยโครงสร้างทางการเงินในบริษัทภายในอยู่แล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบ
อืม อืม
ก็คือเหมือนกับ ทำนองว่าเขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่าจะต้อง
อืม
ประกาศเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
อ่า
อืม
อ่ะอีกอันนึงหลัง1 สิงหามีการปรับราคา
ไม่ปรับนะปรับเหรอ
แต่ไม่ปรับ
เออเขาบอกว่าจะปรับแต่ไม่ปรับเนาะ
เขาบอกว่าจะปรับแต่เขาไม่ปรับ
เออ ใช่
อ่ะอันนี้คือ mark ที่สองอันที่สามเลยคืออ่ะประเด็นข้อแรกเนี่ยมันก็ไม่สำคัญนี่เพราะว่าแต่ละกองทุนเนี่ยเขาก็
อืม
ทำในสิ่งเดียวกันนั่นก็คือการไม่มี limit ในการเทรด
อืม
แต่ถ้าเรามองลึกๆดูเนี่ยมันมี detail ข้างในที่ แตกต่างกันนะ
แตกต่างกันแตกต่างกันใช่ผมจับได้อยู่อย่างหนึ่งคือแตกต่างกันอืม
ใช่อย่างเช่นFTMO เนี่ยราคาเขาไม่ได้เปลี่ยนก็จริงแต่ราคาเขาโคตรแพง
ไม่ลดเลย เออเขาไม่ได้ลดราคาเลยนะ
ไม่เคยมีโปรโมชั่นลดราคา
เออ
นี่คือข้อที่หนึ่งนานๆจะมีที
อืม
ข้อที่สอง FTMO ห้าม gapping
อืม
คำว่า gapping คืออะไรคำว่า gapping คือ ห้ามเทรด ผมใช้คำว่าอะไรดี
2-3วิปิด
มันไม่ใช่แบบนั้นอันนั้นเป็นส่วนหนึ่ง
<chuckles> เออ
ห้ามเทรด gapping แบบ ห้าม overtrade
อาโอเคก็คือต้องมีเรื่องของอะไรเขาเรียกอะไร
อ่ะ
consistency ในเรื่องการคุม lot size อย่า all in
ใช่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 คือต้องบอกก่อนว่าบางคนอ่ะมันไม่ได้
อืม
all in แต่ว่าบางคนอ่ะเขาเทรด smart money concept
อืม
แต่ว่า SL มันสั้นแบบ50จุด80จุดอ่ะ
อืม
แล้ว <laughs> เหมือนกับว่าคนนั้นอ่ะเหมือนคนนั้นเขากดไป80หลอตอ่ะ
ไม่ได้ อ๋อ
คือคุณลองคิดดูนะถ้าเกิดออเดอร์เนี้ยมันคือปลายไส้สำหรับเขาอ่ะ
โดนเลย เออ
คือแล้วสมมุติว่า run สัก 5,000จุด5,000จุดได้เท่าไหร่วะ
โอ้โฮ อะไรวะ <chuckles>
คิดตัวเลขไม่ออกอ่ะแต่หลายล้านแต่ เออก็
อืม
แบบ มันหมายความว่าการเทรด Smart Money Concept ไม่ผิดแต่ว่าการที่เขามองว่าสิ่งนี้มันคือ gapping เนี่ยก็ถือว่าใช่ก็คือมันดู
อืม
best มากกว่าคำว่า overtrade
อืม อือฮึ
เพราะว่าในมุมมองของ hedge fund อ่ะเขาไม่ได้เทรดแบบนี้หรือในมุมมองของพวกแบบ prop trader อะไรเงี้ย แล้วเราลองมาดูอย่างเช่นกองทุนอื่นมีกองทุนไหนบ้างนะกองทุน True Forex Fund
อือฮึ
เขาใช้วิธีการคืออะไรครับก็คือ add on ป่ะ
Add on เพิ่มราคา
เพิ่มราคาคือคุณอยากไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลาไหม
อืม
จ่ายเพิ่ม40เหรียญถ้าคุณสอบพอร์ต
ใช่
ถ้าคุณสอบพอร์ตหมื่นแต่ถ้าสมมติว่าคุณสอบพอร์ตแสนคุณจ่ายเพิ่ม100เหรียญเนี่ยคุณได้ไม่คุณไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของเวลา
อืมก็เหมือนกับเขาปิดความเสี่ยงโดยการเพิ่มราคาไปแล้ว อืม
ใช่ แล้วก็อย่างเช่นอีกกองทุนหนึ่งที่ผมคิดว่ามันจะไปก่อนแต่ว่ามันเป็นกองทุนหนึ่งที่ผมมาถือพอร์ตของเขามากที่สุดแล้วก็คือของ E8 Funding ที่เคยมีปัญหาเนาะ ของ E8 เนี่ย ผมไม่ค่อยเห็นโปรโมชั่นลดราคาจากเขา แล้วก็อันที่สองเลยคือความโหดของ E8 คือค่าธรรมเนียมในการเทรด
อืม ก็คือค่าคอมแพง
โหดจริง
spread แพงงี้ไหม
ค่าคอมโคตรแพงคือผมแชร์ลิงก์ให้ฟังแล้วกันพอร์ตผมเคยมีครั้งหนึ่งติดลบ
อืม อืม
5,000 เหรียญมั้ง 5,000 5,000 เหรียญแต่ว่าค่าคอมอ่ะคือ 1,800 แล้วอ่ะ คือ 5,000 บวกอีก
<chuckles>
1,800
อืม
ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นข้อเสียของตัว E8 แต่ว่า E8 ก็ยังเป็นกองหนึ่งที่ยังน่ารักอยู่สำหรับผมนะ
อือฮึ
แต่ว่าผลสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีบางกองที่เมลมาบอกว่าเนี่ยเราไม่ได้มีผลกระทบหรอกเพราะเราไม่ได้จดทะเบียนผ่าน CFTC อ่ะเราไปจดทะเบียนที่ Emirates อ่ะเราก็เลยไม่มีปัญหาเรื่อง regulator แบบนี้บางกองทุน
Regulator
ก็กวนตีนเนาะเราใช้คำนี้แล้วกันนะ
<chuckles> ขิงเลยขอขิงหน่อย <chuckles>
ขอขิงหน่อยไหมช่วงนี้อะไรประมาณนั้นซึ่ง
อืม
ซึ่งอันเนี้ยครับก็อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนได้ get ภาพไอเดียนะอ่ะแล้ว what's next ในมุมมองของผมเนี่ยผมมองยังไงต่อละกัน ผมมองเป็น2 scenario ละกันนะครับ scenario ที่ 1 คือหลัง 11 กันยายน หลัง 11 กันยายนเราจะถ้าเกิดว่ามันกลับมาได้ปกติครับ
อืม
เราก็จะเฮถูกป่ะ
อืม
คนถอนเงินได้ทุกอย่างปกติกองทุน My Forex Fund ก็ถือว่ายังจะไปต่อได้
อือฮึ
สมมติว่ามันกลับมาในภาพนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือนักเทรดเขาก็จะเริ่มตั้งคำถามว่ามันจะเริ่มไว้ใจได้ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือด้วยพฤติกรรมของนักเทรดเนี่ยนักเทรดก็จะมีโอกาสที่จะถอนกำไรทั้งหมดที่เขามีเนาะหรือลดการสมัครสอบ
อืม
พอการลดการสมัครสอบ การถอนกำไรเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือตัว My Forex Fund ก็จะมีรายได้ ก็จะมี cash flow in ที่น้อยลง แต่ cash flow out เขาก็จะมีเท่าเดิมหรือมากขึ้นเนาะ
อืม
ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในอนาคตก็ไม่รู้ว่า MFF จะจ่ายได้จนถึงตอนไหน อันนี้เรามองในภาพนี้ กรณีที่ 2 คือหลัง 11 กันยาขอเลื่อนไปต่อ อันนี้ก็เป็นอันที่ค่อนข้าง end game เนาะ end game จะร้อยละ 70%ละก็
อืม
เราก็ไปสมัครกองทุนอื่นก็ได้ครับ แต่ว่าแนะนำว่าให้มีทั้งพอร์ตจริงและพอร์ตกองทุนนะ
ครับ
เวลาเราได้กำไรจากพอร์ตกองทุนเนี่ย อย่าเอากำไรทั้งหมดไป scale up อันนี้คือสิ่งที่ช่องเราอ่ะพูดมาโดยตลอดคำถามคือทำไมช่องเราไม่ได้แค่พูดนะ Elite Trading Club ไม่ได้แค่พูด Elite Trading Club ทำตามด้วยคือกระจายความเสี่ยงให้เลยเนี่ย มีกองนี้ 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 บอกให้ไปกระจายก่อนก่อน scale up เสมอ เพราะเราไม่รู้ว่ากองทุนจะปิดเมื่อไหร่ อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนจะได้เรียนรู้ แล้วผมก็ได้เรียนรู้ เพราะว่าผมรู้ว่ากองทุนสักวันหนึ่งมันต้องปิด แต่ไม่ใช่กองทุนอันดับ2ของโลกจะมาปิดก่อน
เออ
เข้าใจว่า
มันไม่ควรจะอันดับสองของโลกมาปิดก่อนมันควรจะเป็นรายย่อยที่แบบอันอะไรก็ไม่รู้มาปิด
เออเออ เออเออเออ เออเข้าใจว่ามันไม่ควรเป็นอันนี้ แต่จริงๆนะถ้าสมมติว่า
แล้ว
FBMO มันปิดนะกูว่าช็อกกว่า
อืม โอ้จริงแล้วผม
อันนั้นช็อกกว่า
เห็นอย่างหนึ่งผมดูอยู่ในกลุ่ม Discord ของ My Forex Fund ใช่ไหมแล้วผมเห็น สิ่งที่มันแปลกๆไปอย่างหนึ่งคือเขาปิด การเข้าถึงใน Channel ของ Payout Proof ก็คือแต่ก่อนมันจะเห็นหมดเลยว่ามันก็จะมีคนมาให้เครดิตอะว่าเฮ้ยถอนได้นะถอนเท่านี้เท่านี้เท่านี้
อืมอืม
แต่ทีนี้เขาปิดการมองเห็นเว้ยแสดงว่าอะไรแสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างถ้าสมมติเขาบริสุทธิ์ใจจริงมันไม่ควรจะปิดถูกไหมอาจจะปิดแค่ไม่ให้พิมพ์คอมเมนต์เพิ่มอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันปิดการเข้าถึงเลย
อืม
เออมันก็เลยว่าแปลกๆนะแปลกๆก็ผมก็ให้น้ำหนักไปเลย60%ไปก่อนตอนนี้ว่ามีโอกาสบินนะครับ
ใช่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 แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะโมเดลของตัว My Forex Fund อ่ะมันเป็นโมเดลที่เฟสหนึ่งก็สอบน้อย เฟสสองก็สอบน้อย
อืม
Max Daily Loss ก็เยอะ Max
อืม
ดอดาวก็เยอะ Gapping ก็ได้เทรดชนข่าวก็ได้ ผมว่าอันเนี้ยก็อาจจะเป็นข้อเสียส่วนหนึ่งที่ทำให้
อืม
My Forex Fund มีปัญหาเรื่องของ Cash Flow
อือฮึ
แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนเริ่มเทรดเก่งขึ้นเยอะ ด้วยนะ
ใช่ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทองคำในช่วงนั้นก็ถือว่า buy sell buy sell buy buy แก้ก็เก็บได้ sell ลงมาก็เก็บได้
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในช่วงจังหวะ timing แล้วก็ cash flow เนาะ
ครับ
ใน TikTok ถามว่าแนะนำกองทุนไหนก็แนะนำ FTMO ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเริ่มเรียนรู้ในการเทรดพอร์ตจริงเนี่ย ผมว่าก็เป็น mindset ที่ดีนะ อย่างเช่นถ้าเราสอบพอร์ตแสนเหรียญเนี่ย เราเริ่มต้นด้วยทุน 490 499 เหรียญเนี้ย เราตั้ง 500 เหรียญมาเติมพอร์ตแล้วค่อยๆ ปั้นไปเรื่อยๆ ก็ได้นะ
อืม
เออ หรือจะแบ่งไปสอบแล้วก็แบ่งมาเติมพอร์ตจริงด้วยเนี่ย ผมว่าโมเดลเนี้ยน่าจะดีกว่า เพราะผมก็ทำแบบนี้มาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ดูเหมือนไม่มีผลกระทบ มีผลกระทบ แต่ว่ามันเราแค่กระจายความเสี่ยงแล้วอะเราแค่เปลี่ยนเป้าหมายว่า
อือฮึ
โอ้โห เราจะเป็นเทพเจ้าพอร์ตกองทุน3ล้านเหรียญอะไรเงี้ย
<chuckles>
มันคงไม่ใช่สำหรับณปัจจุบันแล้วนะครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นพอร์ตจริง500,000เหรียญแทนนะครับ ก็ถือว่าเจ๊าๆกันนะครับ
เฮ้ย <chuckles>
เออนะฮะเพราะฉะนั้น
โอเค
มีคำถามเรื่องของกองทุนไหมก่อนที่เราจะเริ่มอัปเดตข่าวสารการเทรดนะครับ คุณภูมิพัฒน์ถามคำถามว่าคนที่เพิ่งสมัครไปจะได้ค่าสอบคืนไหม คงไม่ได้หรอกนะครับ
<chuckles>
เพราะว่าถ้าได้เราต้องคืนค่าสมัครสอบเนี่ย ถ้าเกิดว่าหลัง 11 มามัน run ปกติก็สอบปกติไปเลย
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ไอเนี่ยฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไปต่อมันก็คงไม่ได้แล้วล่ะ ถ้าจะคืนแค่คุณภูมิพัฒน์ก็คงคืนไม่ได้อะครับ ก็คงคืน ถ้าจะคืนทีนึงก็ทั้งโลกครับ
<chuckles>
กำลังจะรอ
อืม
payout เศร้าเลยฮะ เหลือเวลาอีก10วัน ผมก็มีส่วนหนึ่งที่จะ
โอ้โฮ
pay out เหมือนกันนะครับ นะฮะผมก็มีส่วนหนึ่งที่จะ pay out เหมือนกัน แต่ว่าก็โอเคก็เสียเวลาแต่ว่าช่างมันเถอะ ห้าม gapping ด้วยครับ เข้าใจคำว่า gapping ใช่ปะห้ามปลดหลอดหนักครับ แล้วก็เลือกประเภทบัญชีที่ ต้องถือแบบห้ามเกินห้ามถือข้ามสัปดาห์หรือถือข้ามสัปดาห์ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ SL ไม่จำเป็นครับยังไม่มีกฎครับจะมีแค่บางกองทุนเท่านั้นครับที่มีกฎนี้แต่ว่า FTMO ยังครับ นะฮะ คำถามคือ กองทุนเป็นแชร์ลูกโซ่ไหม ผมขอตอบเลยครับว่าขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ในจังหวะไหนนี่
<chuckles>
<laughs> จริงว่า
เออ <chuckles>
นะฮะ ประมาณนี้มีคำถามเพิ่มเติมไหมฮะแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ยังเทรดพอร์ตกองทุนปกตินะคือเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันคือผลกระทบอะไรกับชีวิตเพราะว่า เราจำเป็นที่ต้องคิดก่อนว่าถ้าเกิดว่ามันสูญเสียเนี่ยเรารับได้ไหมตั้งแต่ตอนแรก เนาะเราจะได้ปล่อยวางเมื่อสถานการณ์นั้นมันเกิดขึ้นนะครับไม่มีอะไรจีรังครับทุกอย่างมีไซเคิลของมันเสมอนะครับ บิตคอยน์ขึ้นไปสูงได้ยังลงได้นะครับ นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราจบประเด็นเรื่องกองทุนเนาะเดี๋ยวจะไม่ได้อัปเดตแผนเทรดนะครับอ่ะ